สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพ์มาดา แสงพันธ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1 เลขที่ 16 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ Presentation เกี่ยวกับเรื่อง Concentration หรือการทดลองเรื่องความเข้มข้นของสารละลายค่ะ โดยใช้แอปพลิเคชัน PhET Interactive Simulation ค่ะ จุดประสงค์ในการทดลอง 1. ทำการทดลองและอธิบายการทดลองโดยใช้ PhET Interactive Simulation เรื่องความเข้มข้น 2. เปรียบเทียบความเข้มข้นของสารละลายก่อนเจือจาง และหลังเจือจาง รวมถึงสีของสารละลายก่อนเจือจาง และหลังเจือจางค่ะ การทดลอง อันดับแรกเราก็จะทำการเลือกสารกันนะคะ ซึ่งสารที่ดิฉันเลือกคือโพแทสเซียมโครเมตค่ะ การทดลองที่ 1 การเตรียมสารละลายจากของแข็งบริสุทธิ์ให้ได้ความเข้มข้นตามต้องการ ดิฉันจะกำหนดให้ความเข้มข้นของสารละลายนี้เท่ากับ 0.526 โมลต่อลิตรค่ะ โดยเตรียมให้ได้ปริมาณ 500 มิลลิลิตร จากนั้นคำนวณหามวล หรือปริมาณของสารเคมีที่ใช้นั่นเองค่ะ การทดลองที่ 2 การเจือจางสารละลาย โดยนำสารละลายจากการทดลองที่ 1 เนี่ย เป็นสารละลายเริ่มต้น ซึ่งใช้ปริมาณเริ่มต้นที่ 200 มิลลิลิตร จากนั้นเจือจางสารละลายที่มีอยู่ แล้วเติมน้ำจนได้ปริมาตร 1,000 มิลลิลิตร แล้วคำนวณหาความเข้มข้นของสารละลายหลังเจือจางค่ะ PhET Interactive Simulation เป็นโปรแกรมสำหรับจำลองสถานการณ์ ทางซ้ายมือของเราจะเป็น Experiment 1 หรือสถานการณ์จำลองที่ 1 ส่วนทางขวามือจะเป็น Experiment 2 หรือสถานการณ์จำลองที่ 2 เราจะมาดูที่ Experiment 1 กันก่อนเลยนะคะ ค่ะ อันดับแรกเราจะมาเลือกของแข็งก่อนนะคะ ซึ่งดิฉันเลือกเป็นโพแทสเซียมโครเมตค่ะ หลังจากนั้นเติมน้ำลงไป 500 มิลลิลิตร แล้วก็ขวามือของเรานะคะจะเป็นตัววัดความเข้มข้นค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเหยาะลงไป เมื่อได้ความเข้มข้นที่ต้องการแล้วก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราต้องการที่จะหามวล อันดับแรกเราต้องไปทำการหามวลของมันกันค่ะ เข้าสู่หามวลนะคะ ดิฉันก็จะทำการตัดค่ะ เมื่อตัด 500 กับ 1,000 นะคะ ก็จะเหลือ1ส่วน2 เมื่อเอา 0.526 ไปหารกับ 2 ก็จะได้ 0.263 โมล ต่อมาเราจะหามวลของโพแทสเซียมโครเมตกันนะคะ โดยการนำมวลที่คำนวณได้จากด้านบนมาคูณกับมวลของโพแทสเซียมซัลเฟตจำนวน 1 โมลค่ะ เมื่อเราตัดหน่วยโมลและคำนวณออกมาก็จะได้เท่ากับ 51.073548 กรัม หรือปัดเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งได้ 51.07 กรัม ดังนั้นมวลของโพแทสเซียมโครเมตที่ใช้เท่ากับ 51.07 กรัมค่ะ ต่อมาเราก็จะไปดูทางขวามือคือ experiment 2 กันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเทสารละลายออกให้เหลือ 200 มิลลิลิตร หลังจากนั้นเราจะเติมน้ำลงไป ให้ได้สารละลายสุทธิอยู่ที่ 1 ลิตร หรือ 1,000 มิลลิลิตรนั่นเองค่ะ แล้วเราก็ดูที่ค่าความเข้มข้นนะคะ เราจะมาคำนวณความเข้มข้นหลังเจือจางจากสูตร M1V1 เท่ากับ M2V2 แทนค่าลงไปจะได้เป็น 0.526 โมลต่อลิตร คูณกับ 200 มิลลิลิตร เท่ากับ M2 คูณกับ 1,000 มิลลิลิตร เนื่องจากว่าเราจะหาค่า M2 เราจะทำการย้าย 1,000 มิลลิลิตร ที่คูณอยู่ทางขวามือ จะย้ายมาหารบริเวณซ้ายมือค่ะ หลังจากนั้นตัดหน่วยตัดเลข และคำนวณออกมาจะได้ค่า 0.1052 โมลต่อลิตร ดังนั้นความเข้มข้นของสารละลายโพแทสเซียมโครเมตหลังเจือจาง จะมีค่าเท่ากับ 0.11 โมลต่อลิตรนั่นเองค่ะ สรุปผลการทดลอง จากการทดลองเนี่ยจะเห็นได้ว่าสารละลายก่อนเจือจางที่มีความเข้มข้น 0.526 โมลต่อลิตร ที่ปริมาตร 500 มิลลิลิตร จากนั้นเราจะนำสารละลายนี้ที่ปริมาตร 200 มิลลิลิตร ไปเจือจางโดยการเติมน้ำอีก 800 มิลลิลิตร เพื่อให้ครบกำหนด 1,000 มิลลิลิตร ตามที่โจทย์ต้องการ เมื่อคำนวณออกมาจะได้ความเข้มข้นของสารละลายหลังเจือจางอยู่ที่ 0.11 โมล ซึ่งมีความเข้มข้นน้อยกว่าสารละลายก่อนนำไปเจือจาง จะสรุปได้ว่าสารละลายก่อนเจือจาง จะมีความเข้มข้นกว่าสารละลายหลังเจือจาง นั่นก็แปลว่า การเจือจางคือการทำให้สารละลายมีความเข้มข้นน้อยลง ซึ่งจะเกิดกับปัจจัยต่างๆ เช่น 1. ปริมาณของสารละลาย ถ้ามีมากความเข้มข้นก็จะมาก ถ้ามีน้อย ความเข้มข้นก็จะน้อย 2. ปริมาตรของตัวทำละลาย ถ้ามีมากความเข้มข้นก็จะน้อย ถ้ามีน้อยความเข้มข้นก็จะมาก และสีของสารละลายที่มีความเข้มข้นมากกว่า ก็จะมีสีที่ชัด และเข้มกว่าสีของสารละลายที่มีความเข้มข้นน้อยกว่าค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันก็จบการนำเสนอลงแล้ว ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ